สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะพามากิน ก๋วยจั๊บนะครับ ซื้อก๋วยจั๊บมากิน ครับวันนี้เป็น เส้นใหญ่นะครับ ก๋วยจั๊บใส่ มีเลือด แล้วก็มีตีนไก่นะครับ เรามากินกันนะครับ แล้วก็มีไข่ <laughs> มีตีนไก่ด้วยนะครับ แล้วก็ คอมันนะครับเนาะ คอไก่ มากินด้วยกันนะครับทุกๆคน เติมหมดครับ ใส่พริกอย่างเดียว พอ ซื้อมานานแล้วน้ำแห้ง ไม่ได้อุ่นนะ กินเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไม่ต้องอุ่นละ มากินด้วยกันครับ นี่นะครับตีนมันนะครับ ตีนไก่ เปื่อยดีครับ มีเส้นใหญ่ เลือดนะครับ มีไข่มาให้ครึ่งลูก เดี๋ยวซื้อมาจากตลาดนะครับ เปื่อยดี เปื่อยดีจัง ตีนนะ เปื่อยเปื่อย เส้นใหญ่มันก็นุ่มเนี้ย ข้อก็เปื่อยฮะ มีเลือดมาด้วย หมดแล้ว อร่อยดีครับ สรุป ก๋วยจั๊บ ก็อย่าลืมเข้าไปกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ